ลงเลย ลงเลยเพื่อนโคตาตัว โคตาตัวหันอีกทาง อ้า อีหานาวนึกว่าแต่อีนาวไปนู่น นั่งก็จงงอ วิ่งถือปืน
เออ มีคนลงใกล้ๆกูด้วย
แกล้งวิ่งถือปืนกันเลย ชีวิตที่ มันไม่ดีที่ได้ ไหม ตายยัง
ตายเหี้ยเลยนะ
ละ เดี๋ยวนะตรงนี้ด้วยก็มี กูมาแล้วเด้อใครก็ได้ตามกูมาด้วย
ข้างล่าง ปืนก็ไม่มี ไม่มีวงชุบว่ะ
ก็มีแต่คนไง เฮียเฮียเฮีย คนกูเจอคน
ตายหนึ่ง ยาวเอ้ย อันนี้มดว่ะ ลูกกระสุน
กูก็มด
ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ตรงนั้น
ได้ เอส วี ดี
กูว่ามันตายแล้วเหรอตรงนั้นอ่ะกูจะ อ่า ตายล่าฆ่าไม่ได้แล้ว
เหมือนมันมีตัวนึงอยู่ด้านบนนี่ยังไม่ตาย
ใช่
แต่ไม่รู้มันไปไหน
เฮ้ยนั่นไง
อยู่ไหนวะ
เนี่ย ตายแล้ววะ
ไม่รู้อ่ะ เพื่อนยิงตายยังก็ไม่รู้ ยังยังอีนาว เห็นยัง
เห็นอยู่ตรงนี้ มึงอ้อมดิจัง
ตายยัง กูอยู่นี่ อยู่ไหนวะ ตายแล้ววะ
เออเพื่อนยิงถามแรงใช่มัน
ตาไหนที่อยากตายไวๆเสือกไม่ตายไอ้ห่า
บอสแต่แบบสกินปืนนี่เฮีย
เฮ้ยไม่ใช่แค่ skin ปืนนะ skin ดาบ skin อะไร
เออ
กระเป๋า
แล้วคุณสาวิ่งถือปืนเพื่อความเนียน
มึงกระเป๋า เออกูก็วิ่งถือปืน กระเป๋าอันนี้เขาก็เอามาสุ่มอีกเนี่ยวะ
เออใช่
ที่พวกนั้นไม่สุ่มอ่ะแสดงว่าเราคุม
เออ ใช่ แรกๆอ่ะคุม
เอส วี ดี เอาไหม
อ่ะ เปลี่ยน เอ ดับเบิลยู ก็นี่ขี้เกียจก็ไม่เอาไม่อยากไม่ได้อยากเล่นอันนี้ไงเพราะว่ามันไม่ใช่แรงไหนปืนอะไรก็ได้
เออ ลูกซองใครเจอลูกซองอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อีดาวมึงเอานั่นไปแลกของยัง
อะไร
ไอ้อันนั้นอะที่เราทำที่ว่าเวลานั้นเรายิงปืนได้อะ ยิงขาคนเราได้อะ
แลกแล้วแลกแล้ว
นึกว่าแต่ยัง
เออ
เพิ่งแลกมาชอบ
เคเอ้ย
อะไร
ใครเอาก้อสามกูซื้อก้อสามแต่กูมีก้อสี่ไอ้เหี้ยเสียดาย
กูมีก็สี่คือกัน
ซื้อก้อสามทิ้งเอาไว้ค่ะเจ้าเอามา ไปพีกปะ
ไปดิอยากบวก
ใช่
ขึ้นสลิงไปเลยดีกว่า
เออ
แม่รู้สึกปวดหัวว่ะ
รู้สึกง่วงแล้วเราต้องไปมาร์กหน้าอีกกว่าเราจะได้นอน
จบตานี่พอไหมล่ะ
เออ
อืม อยากเจอคนแล้วอยู่ไหนกันวะ กดหัว เอาเฮ้ยไปหาเพื่อน เพื่อนเจอคนแน่
เพื่อนแสงโสมเจอเอ้ยอันนี้ จองคิว
ใช่
ไม่ใช่แสงโสมแสงสุแสงสุนีหรืออะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน
แล้วก็เรียนก่อนคือเก่า
ใช่
เพื่อนอยู่ตรงนู้น
คาดว่ามันน่ากำลังจะเก็บศพเพื่อน
เออหรือไม่มันก็กำลังวิ่งขึ้นมานี่ไงอีเหี้ยนะ
เป็นไง
แต่ยัง
ขึ้นบ้านมันขึ้นบ้าน
ไวเนาะ
เปิดไง
เออว่ะ กูก็มี เคียนเอาทั้งนี้ก็มีว่ะ มันไม่ได้ขึ้นมันอยู่นี่
ที่ไหน
อยู่ข้างกำแพงฝั่งนี้
วิ่งไปนู่นเหรอ อยู่บ้านนี่บ้านนี่บ้านใหญ่นี่
เออเออ ตายยังวะ
ยัง
ท่านซบใคร
มามามันอยู่บนบนบ้านนี่
ไปเลยดิ
ขึ้น
ไม่รู้อยู่ทางไหน
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีอะไรอยู่ละข้างล่างบ้าน
กลัวมันโดดลงเลย
ใช่ไหมวะ มึงตามมันให้ได้ ที่นี่หนีไว้นี่ไงบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
มันเหลือ เขี่ยนาว
บ้านหลังนี้
เจอแล้ว อีนาวอ้อมมัน
ล่ม
อืออืออือเจออีกด้านนึงอีดู
มีมีตัวนึง เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเอ้ยปืนเปลี่ยนปืนพิษ เมื่อปืนอันนี้กู
โอ้นั่นไง เอาเลย มันนอนอยู่บนหลังคา
เห็นละ เพื่อนคนข้างล่าง
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ